สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ Samsung Galaxy A ห้าสอง นะครับ ตัวนี้มีอาการหน้าจอแตกมานะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งถาดซิมจะต่างจากรุ่นอื่นที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ถาดซิมจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ เราก็ถอดถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ทำการสอดใต้ฝาหลังนะครับ หรือว่าท่านใดมีไพ่ก็ใช้ไพ่แทนได้นะครับผม ถ้าเครื่องรุ่นไหนที่ยังไม่เคยแกะซ่อมนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าฝาหลังอุ่นๆ แล้วก็ทำการแกะได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวจุ๊บจอนะครับ ช่วยจุ๊บฝาหลังนะครับ เครื่องนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ ก็ฝาหลังก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแกะน็อตด้านล่างนะครับ ที่ครอบลำโพงไว้นะครับ ไขน็อตให้หมดทุกตัวนะครับ แล้วก็วางให้เป็นจุดนะครับ เพราะจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับผม พอไขน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แผ่นอลูมิเนียมงัดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฝาครอบลำโพงอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแพรจอนะครับ ที่จะอยู่ติดกับ ตัวก้นชาร์จนะครับ อันนี้เราก็ต้องแกะออกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะครับ ไขเพื่อเปิดฝาครอบเมนบอร์ดอีกนะครับ อันนี้ก็ไขน็อตแล้วก็วางให้เป็นระเบียบนะครับผม เพื่อจะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ พอไขน็อตหมดทุกตัวนะครับ เราก็ทำการแกะฝาครอบเมนบอร์ดได้เลยนะครับ แล้วก็แกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับผม อันดับแรกนะครับ กันไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็แกะสายแพร ตูดชาร์จกับ สายแพรจอนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะสายแพรจอนะครับ ก็จะมีกาวสองหน้าติดอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้องแกะออกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาแกะหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ ถ้าท่านใดยังไม่เคยแกะนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าให้หน้าจออุ่นๆ แล้วก็ทำการแกะได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ ตัวจุบจอนะครับ ช่วยจุบจอนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกบางๆนะครับ สอดเข้าไป ใต้ หน้าจอนะครับ แล้วก็ทำการเลาะได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำความสะอาด ตัว body นะครับ ห้ามให้มีเศษกระจกหรือว่าเศษกาวจาก จอเก่านะครับผม พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้กาวยาง ที เจ็ดพัน นะครับ ซึ่งเป็นกาวยางสีดำนะครับ ทาบริเวณขอบ body ของตัวเครื่องนะครับ ก็ทาไม่ต้องมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับ พอเราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำจอเราก็นำจอใหม่นะครับ ที่เราได้ทำการลองว่ามันใช้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ ประกอบกลับไปนะครับ แล้วก็กดหน้าจอให้ลงกับตัว body นะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ เดี๋ยวหน้าจอเราจะแตกนะครับผม ก็กดพอให้มันลงล็อกให้มันอยู่นะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปเราก็ประกอบกลับนะครับ ผมก็จะใส่สายแพรตัว หน้าจอ ที่พ่วงไปตัว เมนบอร์ดนะครับผม ก็จะใส่ก่อนลำดับแรกนะครับ แล้วก็เป็นสาย แพรอีกอีกอันนึงก็จะเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็กดลงไปให้ลงล็อกเลยนะครับ พอกดลงล็อกเสร็จแล้วผมก็จะนำฝาครอบตัวก้นชาร์จนะครับ ครอบกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ อันนี้เราวางไว้เป็นระเบียบตั้งแต่แรกแล้วนะครับ พอไขน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับ เราก็ ทำการกดใส่แพรแบตเตอรี่นะครับ อันสุดท้ายนะครับผม แล้วก็นำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ครอบกลับนะครับ แล้วก็ทำการ ไขน็อตกลับไปนะครับ พอไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็จะมาใส่ถาดซิมกลับไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใช้กาว ที เจ็ดพัน นะครับทำการทาบริเวณขอบบอดี้นะครับ แล้วก็นำฝาหลังนะครับ ครอบกลับไปนะครับ ก็ใช้ยางเอ็นรัดหรือว่าสกอตเทปติดเอาไว้ก่อนนะครับ รอให้กาวแห้งแล้วเราค่อยลอกออกนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตเปลี่ยนหน้าจอ Samsung Galaxy A ห้าสอง นะครับสำหรับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ